ก็ตัวอย่างนี้นะครับเป็นการอธิบายคำสั่งในการสร้างคำสั่งโดยการใช้ Swept ปกติแล้วเนี่ยใน Swept มันจะมีไกด์ได้มากสุดคือ สาม นะครับ มี section ได้มากกว่า หนึ่ง ในกรณีอย่างนี้ผมจะค่อยๆทำให้ดูว่าผมต้องการอันนี้เป็น section นะครับ ถ้าเกิดเลือกไกด์นะครับ เลือกไกด์แบบนี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะสร้างเป็นผิว Surface ออกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีไกด์มากกว่านะครับ ก็กด add new set แล้วก็อยากให้มันเข้ารูปมาทางแนวนี้มากกว่า ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเรามองในแนวนอนนะครับ จะสังเกตว่าตัว curve โค้งเนี่ยกับ curve เนี่ยไม่เท่ากัน มันก็จะพยายามจะปรับค่าระยะ length นะครับ ก็คือระยะห่างของเส้นตรงนี้ให้มันพอดีพอดีกัน แต่ถ้าเกิดเราจะควบคุมให้มันเหมือนกับว่าให้เส้น section หรือผิวที่ที่เส้น section เนี่ยตั้งฉากกับเส้น spine spine ก็คือคำสั่งคล้ายๆเหมือนกระดูกสันหลัง ถ้าเราเลือกเส้นนี้นะครับ ผิว surface มันจะพยายามวิ่งตั้งฉาก พยายามสร้างเส้นตั้งฉากเกิดขึ้นมาให้ ก็ยกตัวอย่างเราเพิ่มคำสั่ง spine เข้าไป เห็นไหมครับ มันจะพยายามสร้างเส้นเป็นผิวสร้าง surface ตั้งฉากขึ้นมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันอาจจะมีความต่างกันนิดหน่อย เท่านั้นเพียงแต่ว่าในงานนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในงานที่ซับซ้อนเนี่ย มันก็จะเห็นได้ชัดโอเคมันจะมียังมี option หัวข้อเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเรื่องการ alignment เรื่องเกี่ยวกับ scale ขึ้นอยู่กับ option ก็ว่าเรามี section กี่อัน เป็น section ที่ปิดไหมอะไรเงี้ยนะครับ เป็น guide มีกี่ guide option ตรงนี้มันก็จะเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาครับ